สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับก็เป็นเดือนที่เตรียมตัวรอรับสิ่งใหม่ๆนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็อาจจะมีความฉุกละหุกอยู่บ้างในช่วงกลางเดือนก็อาจจะดูอ่อนล้าลงบ้างนะครับแต่ว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยเป็นช่วงของความสดใสสดชื่นเลยส่วนในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็ยังคงเข้มแข็งดีนะครับและในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ถือว่ายังมีคนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนอย่างดีและในเรื่องของการงานนะครับก็มีทั้งงานแก้งานแทนและก็งานที่มันท้าทายส่วนในเรื่องของความรักนะครับที่ดูดีอยู่แล้วนะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยก็จะดูดีขึ้นอีกและในเรื่องของโชคลาภนะครับก็น่าจะเป็นเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่เด็กเนี่ยน่าจะนำโชคเรามาดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับว่าในเดือนธันวาคม 2563 เนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยเขาจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือการทำนายดวงชะตาแบบรวมนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์ไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับเราเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพุธเขาก็โคจรอยู่ในราศีพิจิกนะครับในเรื่องของภพสหัชชะซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงต้นเดือนที่คุณเองเนี่ยก็มีเหตุที่จะต้องเดินทางอะไรแบบกระทันหันนะครับเดินทางแบบฉุกละหุกเลยเพราะว่าดาวตัวตนของคุณเนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่มาจากเรื่องของวินาศหมายถึงความกระทันหันนะครับคาดไม่ถึงนะครับคือบางทีเป็นการเดินทางอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในแพลนมาก่อนนะครับคุณจะต้องไปแบบกระทันหันแบบด่วนลักษณะแบบนี้แล้วก็การเดินทางไปก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่นะครับมันมีความขลุกขลักมีความขัดข้องอะไรหลายๆอย่างนะครับเป็นเพราะว่าดาวราหูนะครับที่เล็งมากับดาวตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันเวลาโดนดาวคู่ศัตรูเล็งเนี่ยก็จะเกิดผลอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแถมดาวราหูมาจากเรื่องของอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับนอกจากการเดินทางแล้วนะครับคุณเองก็จะต้องระวังในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารการให้ข้อมูลอะไรออกไปนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาดาวที่มันเป็นดาวคู่ศัตรูมาเจอกันและเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการเจรจาเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำให้การสื่อสารของคุณเนี่ยเวลาคุณสื่อไปอย่างเนี่ยคนอาจจะเข้าใจไปอีกอย่างนะครับหรือแม้แต่เรื่องของที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารเรื่องข้อมูลเรื่องตัวหนังสือตัวอักษรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คงจะต้องทำให้ชัดเจนมีการตรวจทานให้ดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เป็นดาวคู่ศัตรูมาเล็งลักษณะแบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับตัวคุณนะครับหรือบางทีก็ส่งผลถึงเรื่องของการงานของคุณด้วยเพราะว่าดาวพุธก็เป็นเรื่องของการงานด้วยเช่นกันพอวันที่5นะครับดาวเสาร์ก็ย้ายขึ้นไป วันที่ 12 ตัวตนของคุณก็ย้ายเข้าสู่ในเรื่องของภพพันธุนะครับเรื่องของบ้านช่องเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องวงตระกูลนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ร่วมนะครับหรือทำกิจกรรมไปมาหาสู่นะครับเกี่ยวกับ ครอบครัวญาติพี่น้องของคุณและบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะต้องไปช่วยงานนะครับกับญาติพี่น้องนะครับซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะเป็นงานในลักษณะที่ไปเป็นคนที่ช่วยในการเจรจาหรือไปเป็นพิธีกรไปเป็น ผู้ดำเนินรายการอะไรต่างๆในงานนั้นๆนะครับเพราะว่าดาวพุธที่อยู่ในจุดนี้เนี่ยเขาเป็นประนะครับก็คือไปช่วยงานคนอื่นนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมาจากเรื่องของการงานด้วยนอกจากมาจากเรื่องของตัวตนของคุณนั่นหมายความว่าคุณเองก็อาจจะต้องไปช่วยงานคนอื่นและเวลาที่ดาวพุธอยู่กับดาวเกตร่วมกันคู่นี้เขาเรียกว่าคู่วาทศิลป์นะครับก็อาจจะเป็นงานที่คุณจะต้องไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ ที่ต้องใช้การพูดอะไรประมาณแบบนี้นะครับและพอวันที่ 16 นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาในภพพันธุมาอยู่ร่วมกับตัวตนของคุณด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณก็ยังคงต้องช่วยเหลืองานคนอื่นอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าดาวตัวตนของคุณก็ยังเป็นประอยู่นะครับแล้วก็งานในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการไกล่เกลี่ยอะไรด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ที่เข้ามาอยู่ร่วมด้วยเนี่ยเขามาจากเรื่องของวินาศนะครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของความเสียหายอะไรต่างๆนะครับแล้วคุณเองก็อาจจะต้องเข้าไปร่วมในการเจรจาในการช่วยเหลือลักษณะแบบนี้ และพอวันที่ 30 นะครับดาวพุธก็ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในเรื่องของภพปุตตะ ก็เป็นช่วงที่ตัวตนของคุณเองเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ร่วมโปรเจกต์อะไรใหม่ๆกับครอบครัวนะครับหรือได้ร่วมทำกับญาติพี่น้องอะไรต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่มีความมั่นคงที่ดีนะครับโปรเจกต์ใหญ่ที่ดีเพราะว่าดาวเสาร์นะครับที่เขาเป็นเจ้าของช่องปุตตะก็หมายถึงอะไรใหม่ๆความท้าทายสิ่งอะไรใหม่ๆนะครับส่วนตัวตนของคุณเนี่ยกับดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นดาวที่เป็นคู่สมพลกันนะครับเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับเขาเรียกคู่ผลประโยชน์มันจะส่งผลให้เกิดผลประโยชน์ที่ดีนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสที่อยู่ร่วมด้วยเนี่ยก็มาจากเรื่องของคู่ครองนะครับหุ้นส่วนหรือว่ามาจากเรื่องของครอบครัวเพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะได้ร่วมกับคู่ครองร่วมกับครอบครัวในการทำอะไรโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับและก็เป็นช่วงที่คุณเองก็จะมีความสุขความสำราญดีนะครับมีโอกาสได้ ร่วมกิจกรรมได้ใช้เวลากับลูกหลานนะครับเพราะว่าอยู่ในเรื่องของปุตตะหรือมีโอกาสที่จะมีการลงทุนในเรื่องของการงานอะไรใหม่ๆด้วยเช่นกันนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปลายปีที่สำหรับคุณเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นช่วงที่มีความสุขดีนะครับยิ่งถ้าเกิดใครที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยนะครับก็จะมีทั้งตัวคุณนะครับคู่ครองของคุณนะครับลูกคุณนะครับก็อยู่รวมกันด้วยความสุขที่ดีเพราะว่าภพปุตตะมันเป็นภพที่มีความสุขความสำราญที่ดีด้วย มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์กันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งในช่วงต้นเดือนนะครับดาวศุกร์เนี่ยเขาโคจรอยู่ในบ้านตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรก็คือมีความเข้มแข็งแหละนะครับหมายความว่าดาวในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยมันมีความเข้มแข็งการเงินของคุณก็จะมีความเข้มแข็งที่ดีด้วยนะครับและพอวันที่ 12 ดาวพุธย้ายไปนะครับดาวศุกร์ดาวการเงินของคุณก็ย้ายเข้าสู่ในภพสหัชชะนะครับการที่ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในภพสหัชชะนะครับเป็นภพที่3ของลัคนามันเป็นจุดที่การที่ดาวศุกร์ไปอยู่ในจุดนี้แล้วเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับแล้วก็สำหรับคนลัคนาราศีกันย์ก็ได้ อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับส่งเสริมให้เกิดความสมบูรณ์ด้วยเช่นกันและการที่ดาวศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่จะมีคนนะครับที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนของคุณทางด้านเรื่องของการเงินนะครับก็อาจจะเป็นเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะครับเพราะว่าดาวปทุมเกณฑ์เนี่ยมันจะเป็นที่รักใคร่เป็นที่ได้รับความนิยมได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับที่มาจากเรื่องของวินาศก็จะเป็นการได้รับการช่วยเหลือนะครับอาจจะแบบอยู่เบื้องหลังหรืออาจจะเป็นการให้กู้ยืมต่างๆก็ได้ครับเพราะว่าวินาศเนี่ยมันก็มีความหมายของการกู้ยืมก็ได้นะครับ และด้วยที่เล็งไปนะครับเจอกับดาวราหูที่มาจากเรื่องของอริก็หมายถึงเรื่องของเกี่ยวกับหนี้สินด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงเป็นอย่างดีในเรื่องของการเงินนะครับเกี่ยวกับปัญหาทางด้านการเงินอะไรต่างๆหรือว่าการกู้ยืมเงินลักษณะแบบนี้หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็อาจจะมีการที่คุณเองเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนนะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกผู้นำบุญอะไรประมาณแบบนี้นะครับเพื่อนำเงินของตัวเองที่มีการเก็บเอาไว้เนี่ยนะครับเพราะว่ามาจากวินาศนะครับเป็นเรื่องการเงินนะครับแล้วก็เวลาดาวได้ปทุมเกณฑ์ก็คือจะเป็นได้รับการร่วมมือนะครับอาจจะมีการรวมเงินกันร่วมเงินกันเหมือนแนวผ้าป่าแนวอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็จะนำไปใช้ในการช่วยเหลือคนอื่นนะครับแก้ปัญหาให้คนอื่นเพราะว่าดาวราหูเนี่ยมาจากเรื่องของอรินะครับส่วนดาวศุกร์นอกจากเป็นเรื่องของการเงินก็เป็นเรื่องของสุภะการช่วยเหลือนะครับดาวมันได้ตำแหน่งประนะครับก็เป็นการช่วยเหลือคนอื่นและอีกอย่างดาวการเงินได้ตำแหน่งประก็เป็นการ บริหารเงินคนอื่นนะครับหรือว่าได้รับเงินของคนอื่นเนี่ยนำไปใช้ในการช่วยเหลือลักษณะแบบนี้ พอวันที่ 16 นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกนะครับดาวแห่งความวินาศย้ายออกไปนะครับปกติเวลาดาววินาศอยู่กับดาวการเงินก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับแต่พอดาววินาศออกไปเนี่ยในเรื่องการเงินของคุณก็ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ลดลงนะครับและดาวการเงินของคุณก็ยังคงเล็งอยู่กับดาวราหูที่เป็นเรื่องของอริเรื่องของหนี้สินเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับแต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาก็มีความหมายของ เรื่องของสุภะเรื่องของคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์คนส่งเสริมด้วยเช่นกันนะครับแถมดาวการเงินของคุณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่มันมีความร่วมมือที่ดีเป็นที่รักใคร่นะครับคนอื่นเอ็นดูลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับที่เหมาะกับการไปเจรจาประนอมหนี้ต่างๆนะครับหรือว่าจะเลื่อนหรือว่าจะขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเรื่องการเงินต่างๆนะครับถือว่าช่วงนี้เหมาะนะครับเพราะว่าหลายๆคนทุกคนก็มักจะเอ็นดูคุณในช่วงนี้แล้วก็อาจจะพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันย์กันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพุธซึ่งเป็นดาวดวงเดียวกันกับเรื่องของตัวตนของคุณนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวการงานนะครับก็ยังโคจรอยู่ในราศีพิจิกในเรื่องของสหัชชะนะครับก็ในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารเรื่องของการตกลงต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นงานในช่วงนี้นะครับก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการที่จะต้องเจรจานะครับจะต้องมีการเดินทางต่างๆนะครับแต่ว่าลักษณะของงานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบฉุกละหุกแบบกระทันหันมักจะเป็นเรื่องของงานด่วนที่เข้ามานะครับเพราะว่าดาวที่อยู่ร่วมด้วยเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากเรื่องของวินาศมันหมายถึงอะไรที่มันไม่อยู่ในแผนการนะครับมีความกระทันหันมีความเร่งด่วนลักษณะแบบนี้และบางทีก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นในการงานด้วยเหมือนกันเวลาดาวการงานอยู่ร่วมกับดาววินาศหมายถึงความเสียหายเนี่ยนะครับเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยก็ยังโดนเล็งด้วยดาวราหูนะครับซึ่งมาจากเรื่องของอริหมายถึงปัญหาอุปสรรคคู่แข่งนะครับเพราะฉะนั้นงานในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็มักจะเป็นงานที่มันดูมีปัญหามีอะไรที่จะต้องเข้ามาให้แก้ไขอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาของการงานเองหรือแม้แต่ปัญหากับการติดต่อกันปัญหาในเรื่องของเอกสารการตกลงอะไรต่างๆพอวันที่ 12 นะครับดาวการงานของคุณก็ย้ายเข้าสู่ในเรื่องของภพพันธุนะครับงานของคุณในช่วงนี้ก็จะเป็นงานที่จะต้องไปช่วยคนอื่นนะครับจะต้องไปทำงานแทนคนอื่นหรืออาจจะเป็นงานที่คุณเองเนี่ยจะต้องไปทำในที่อื่นจุดอื่นนะครับเพราะว่า ดาวการงานนะครับที่ไปอยู่ในเรื่องของภพพันธุเนี่ยมันเป็นประนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องไปทำงานโดยไปทำงานส่วนของคนอื่นทำงานแทนคนอื่นไปช่วยเหลือครอบครัวในเรื่องของการงานนะครับซึ่งงานมันก็คงจะดูปั่นป่วนอยู่บ้างนะครับเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวเกตนะครับแต่ว่ามันก็ต้องทำนะครับถึงจะเป็นงานที่ทำให้คนอื่นไปทำแทนคนอื่นเนี่ยเพราะมันมีผลกับเรื่องของความมั่นคงทางด้านการงานของคุณและพอวันที่16นะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาร่วมในภพพันธุนะครับเพราะฉะนั้นมาร่วมกับการงานของคุณมันก็ส่งผลให้ในช่วงนี้เนี่ยงานที่คุณไปช่วยเขางานที่คุณไปทำแทนเขาเนี่ยก็ถือว่างานมันไม่ได้เป็นงานหมูนะครับเพราะว่าพอมันมีดาวอาทิตย์มาร่วมมาจากเรื่องของวินาศมันหมายถึงว่ามันเป็นงานที่คุณจะต้องไปแก้ปัญหางานที่จะต้องไปเป็นคนกลางนะครับอาจจะช่วยในการเจรจาหรือช่วยในการสื่อสารในการโปรโมตต่างๆลักษณะแบบนี้และบางทีเนี่ยเวลางานที่มันเกี่ยวข้องกับคำว่าวินาศเนี่ยบางทีมันเป็นการที่ไปช่วยแบบอยู่เบื้องหลังนะครับคือช่วยแบบไม่ได้ได้เครดิตอะไรเลยนะครับแต่ก็ต้องทำนะครับอย่างที่บอกนะครับมันก็จะมีผลกับเรื่องของความมั่นคงในเรื่องการงานของคุณด้วยเช่นกันพอวันที่30นะครับดาวการงานของคุณก็ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะครับมาอยู่ในภพปุตตะนะครับซึ่งณตอนนี้เจ้าของช่องภพปุตตะดาวเสาร์เขาก็อยู่ในบ้านตัวเองมีความเข้มแข็งที่ดีนะครับนั่นก็เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยในเรื่องการงานครับคุณก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานนะครับร่วมโปรเจกต์ที่มันเป็นงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ที่มันมีความท้าทายสำหรับคุณนะครับเพราะว่าดาวการงานของคุณไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะครับซึ่งเป็นเรื่องของปัตตนิหมายถึงการร่วมกันนะครับการมีหุ้นส่วนนะครับแล้วก็เป็นงานที่มันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงถือว่าเป็นงานที่มั่นคงดีด้วยนะครับเพราะดาวพฤหัสก็มาจากเรื่องของพันธุความมั่นคงด้วยก็ได้นะครับและนะครับดาวการงานของคุณกับดาวเจ้าของช่องปุตตะเรื่องใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆความท้าทายเนี่ยเขาก็เป็นดาวคู่สมพลกันนะครับเป็นดาวที่เวลาอยู่ร่วมกันแล้วมันจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ที่ดีเพราะฉะนั้นถือว่าในเรื่องการงานของคุณในช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นอะไรที่มันจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาที่คุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมด้วย มาดูเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันย์กันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวพฤหัสก็โคจรอยู่ในเรื่องของภพปุตตะนะครับเป็นเรื่องของความสดใสความสดชื่นเด็กๆบุตรหลานต่างๆนะครับความสำราญส่วนตัวนะครับนั่นหมายความว่าความรักของคุณเนี่ยก็อยู่ในโหมดที่มันมีความสุขความสำราญดีนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้สุดซะทีเดียวนะครับเพราะว่า ในช่องความรักของคุณเนี่ยมีดาวอังคารมาอยู่นะครับและบังเอิญดาวอังคารเนี่ยความหมายหนึ่งของเขาที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยมันเป็นเรื่องของมรณะมันยังคงมีเรื่องของความเบื่อหน่ายความอืดๆความจืดจางอยู่บ้างนะครับที่ในเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณพอวันที่5ธันวานะครับดาวเสาร์ก็ย้ายขึ้นมานะครับดาวเสาร์เป็นเจ้าของเรื่องของปุตตะด้วยนะครับเป็นเรื่องของความสำราญความสดชื่นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นความรักของคุณก็จะดูดีขึ้นอีกนะครับเพราะว่ามันก็จะดูสดใสดูมีความเข้มแข็งดูแบบน่าบันเทิงสดชื่นมากขึ้นนะครับและดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่อยู่ลักษณะนี้ร่วมกันนะครับก็เป็นช่วงที่ความรักของคุณถึงจะดูเหมือนมีความสดชื่นดีแต่มันก็ยังคงต้องมีการปรับมีการจูนกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อให้เกิดความสดชื่นความสดใสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณและหลัง5ธันวามาเนี่ยนะครับสำหรับคู่ไหนนะครับถ้าต้องการที่อยากจะมีลูกนะครับถือว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย เตรียมวางแผนได้เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสอดคล้องและช่วงนี้คุณกับคนรักนะครับก็อาจจะต้องเดินทางไกลๆร่วมกันอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าดาวอังคารที่อยู่ในช่องความรักของคุณเนี่ยก็มาจากเรื่องของมรณะอะไรที่ไกลนะครับและมีเรื่องของสหัชชะก็คือเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับเป็นการเดินทางด้วยกันนะครับไปในที่ไกลๆต่างๆนะครับและพอ 27 นะครับดาวอังคารก็ย้ายออกจากช่องความรักเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเบื่อหน่ายเรื่องของความห่างเหินกันเนี่ยก็จะหายไปจากความรักของคุณถือว่าความรักของคุณก็จะมีความสดใสเป็นอย่างมากนะครับและพอ 30 นะครับดาวพุธก็ย้ายเข้ามาร่วมกับความรักของคุณในภพปุตตะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธนี่ก็คือตัวคุณเองเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นเรื่องของการงานนะครับมาอยู่ร่วมกับความรักอยู่ร่วมกับคนรักก็จะเป็นช่วงปลายปีที่คุณเองกับคนรักนะครับก็อาจจะได้ทำงานอะไรร่วมกันนะครับอาจจะได้มีการร่วมโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะครับที่ก่อให้เกิดความท้าทายนะครับหรือว่าอาจจะมีการวางโครงการเกี่ยวกับเรื่องการตั้งใจที่จะมีลูกนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของความรักแล้วก็เป็นเรื่องของพันธุที่เป็นเรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับมาอยู่ร่วมกับคุณนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงการในอนาคตปุตตะหมายถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่หลังนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของลูกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่มีความสุขดีนะครับและถ้ายิ่งใครที่เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็จะมีทั้งตัวคุณนะครับมีทั้งคู่ของคุณแล้วก็มีทั้งลูกของคุณ นะครับถือว่าเป็นความสุขส่งท้ายปลายปีที่ดีนะครับแต่สำหรับคนโสดนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องความรักของคุณเนี่ยจะมีความสดใสเป็นอย่างมากนะครับคุณเองก็อาจจะเจอกับคู่ที่จะมาเติมเต็มสีสันให้ชีวิตเพราะว่าปุตตะมันหมายถึงเรื่องของความสำราญความบันเทิงใช่ไหมครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ร่วมทำกิจกรรมร่วมโปรเจกต์อะไรใหม่ๆด้วยกันด้วยนะครับซึ่งจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ที่ดีเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดนะครับก็อาจจะเป็นปลายปีที่คุณน่าจะมีคู่ที่จะไปเคาน์ดาวน์แน่นอนและคนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะเด็กกว่าคุณนะครับหรือว่าอาจจะดูอ่อนกว่าวัยซึ่งน่าจะเป็นปลายปีที่คุณเนี่ยน่าจะมีคู่ในการเคาน์ดาวน์ มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์กันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวจันทร์นะครับซึ่งปกติเนี่ยดาวจันทร์เขาจะมีการเคลื่อนที่เร็วเพราะฉะนั้นเวลาในการทำนายจรเนี่ยเขาก็มักจะไม่เอาดาวจันทร์มาใช้ในการทำนายนะครับเขาก็จะต้องดูว่าในดวงเดิมของคุณเนี่ยดาวจันทร์ตอนเกิดเนี่ยไปอยู่ในบ้านใครนะครับและเอาดาวเจ้าของบ้านนั้นมาใช้ในการทายจรแบบแทนดาวจันทร์นะครับซึ่งอย่างที่บอกครับนี่คือการทำนายแบบส่วนรวมผมไม่รู้ว่าในดวงของคุณเนี่ยดาวจันทร์ไปอยู่ในช่องไหนตอนคุณเกิดเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการทำนายโดยการดูจากดาวพฤหัสนะครับซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุของดาวจันทร์นะครับก็ ถ้าดูโดยรวมนะครับเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในเรื่องของภพปุตตะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าก็จะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสจากเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือว่าจะเป็นโชคลาภที่ได้จากเด็กๆนำพาโชคลาภมาให้นะครับและเป็นโชคลาภจากอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับถ้ามาดูให้รายละเอียดกันนะครับก็เริ่มจากตั้งแต่ในต้นเดือนนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่3นะครับดาวโชคลาภของคุณก็อยู่ในเรื่องของภพกัมมะก็จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีโชคลาภทางด้านการงานเข้ามานะครับและก็อาจจะมาจากทางเพื่อนฝูงเป็นคนแนะนำมาหรือเพื่อนฝูงนำพามานะครับอาจจะได้มาแบบไม่คาดคิดนะครับแบบฉุกระหุกกระทันหันลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าดาวโชคลาภมาอยู่ในเรื่องของการงานส่วนดาวการงานไปอยู่ในเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่มาจากเรื่องของวินาศด้วยนะครับ พอวันที่4ถึงวันที่6นะครับดาวโชคลาภก็มาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเกษตรนะครับและในช่วงนั้นนะครับ ดาวเสาร์เขาก็ย้ายขึ้นมาในวันที่5เนี่ยนะครับมาอยู่ในราศีมังกรนั่นหมายความว่าในช่วงนี้นะครับโชคลาภของคุณก็มีความเข้มแข็งนะครับและดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของเด็กๆนะครับก็มีความเข้มแข็งด้วยคุณก็อาจจะมีโชคลาภนะครับจากการเสี่ยงโชคก็ได้ในช่วงนี้นะครับแต่ในเรื่องโชคลาภเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรที่จะต้องน่ากังวลนะครับส่วนที่อาจจะต้องกังวลนิดนึงนะครับที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภก็คือคุณอาจจะต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของข่าวลืออะไรต่างๆนะครับส่งผลให้เกิดความเสียหายกับคุณได้เพราะว่า ดาวนะครับณตอนนี้นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นดาวแบบจันทร์ล่าราหูนะครับซึ่งดาวราหูเนี่ยมาจากเรื่องของอรินะครับของเรื่องปัญหาอุปสรรคและโดนเล็งด้วยดาวพุธนะครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของช่องสหัชชะนะครับเรื่องของข้อมูลข่าวสารและเป็นคู่ศัตรูกันก็อาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ค่อยดีหมายถึงว่าเป็นข่าวเป็นข้อมูลอะไรที่ไม่ดีนะครับอาจจะส่งผลให้คุณมีการเสื่อมเสียชื่อเสียงได้นะครับและพอวันที่6ถึงวันที่8นะครับดาวโชคลาภเข้าสู่ภพวินาศก็เป็นช่วงที่โชคลาภไม่ค่อยมีนะครับยกเว้นว่าคุณจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งเร้นลับอะไรต่างๆพอวันที่8ถึงวันที่10นะครับดาวโชคลาภมาทับตัวนะครับซึ่งน่าจะมีโชคลาภค่อนข้างแน่นอนนะครับเวลาที่ดาวโชคลาภมาทับตัวนะครับแล้วก็ในจุดนี้นะครับดาวจันทร์นะครับที่เป็นดาวโชคลาภของคุณเนี่ยก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับเล็งไปก็เจอกับดาวอังคารนะครับซึ่งดาวอังคารเนี่ยมาจากเรื่องของการเดินทางนะครับมาจากเรื่องของไกลๆเก่าๆนะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะคู่เนี่ยอาจจะพาไปเที่ยวในที่ไกลๆก็ได้นะครับหรือคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับพวกเรื่องของเงินอะไรที่มันค้างตกเบิกอยู่นะครับก็อาจจะได้รับในช่วงนี้ และวันที่10ถึงวันที่12นะครับดาวโชคลาภก็เข้ามาอยู่ในเรื่องของการเงินนะครับก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีโชคลาภทางด้านการเงินนะครับอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับดาวศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของการเงินที่หมายถึงเรื่องการเงินเรื่องของทรัพย์สินแล้วนะครับยังเป็นเรื่องของสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมานะครับหรือคุณอาจจะได้ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นมงคลวัตถุมงคลอะไรต่างๆก็ได้นะครับและพอวันที่13ถึง14นะครับ ซึ่งดวงดาวก็จะย้ายไปในลักษณะนี้ดาวโชคลาภของคุณก็ไปอยู่ในเรื่องของภพสหัชชะนะครับไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์และก็ดาวอาทิตย์นะครับซึ่งก็สอดคล้องกับที่บอกไปครับว่าคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีโชคลาภจากการได้รับเงินช่วยเหลือนะครับอาจจะมีเพื่อนฝูงนะครับสนับสนุนให้กู้ยืมเงินต่างๆนะครับก็จะเป็นช่วงที่จะได้รับการสนับสนุนในช่วงนี้และช่วง 15-16 นะครับดาวโชคลาภก็ไปอยู่ในภพพันธุนะครับในช่วงนี้นะครับคุณก็จะมีโชคลาภนะครับที่ได้มาจากการทำงานของคุณนั่นแหละการที่คุณได้ไปช่วยเหลือคนอื่นเพราะว่าดาวพุธที่อยู่ร่วมด้วยเนี่ยเป็นดาวการงานใช่ไหมครับและเป็นประก็คือการที่คุณไปทำงานให้คนอื่นไปทำงานแทนคนอื่นนะครับคุณก็จะได้พวกโชคลาภอะไรพวกนี้กลับมาอาจจะเป็นค่าตอบแทนอาจจะเป็นของรางวัลอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าดาวโชคลาภเนี่ยมันก็ได้ตอบแทนกลับมานะครับและมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นคู่มิตรกันนะครับและช่วงวันที่16ถึงวันที่19นะครับดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายเข้ามาสู่ในภพปุตตะนะครับก็ในเรื่องของเด็กๆในเรื่องของลูกหลานบริวารในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับเพราะฉะนั้นคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคหรือว่าลูกหลานเด็กเนี่ยนำพาเรื่องโชคลาภมาให้ เพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับดาวโชคลาภของคุณเนี่ยที่มาอยู่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ตำแหน่งประนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้เข้มแข็งมากนะครับหรือถ้าเกิดจะได้ก็จะต้องมีเรื่องของคนอื่นมาเกี่ยวข้องคุณเองก็อาจจะมีโชคลาภนะครับแต่ว่าอาจจะมาจากการนำพามาจากคนอื่นหรือว่าได้อานิสงส์จากการที่คนอื่นเขาไปมาหรือคนอื่นเขาได้มาก็เลยทำให้คุณเนี่ยได้โชคลาภแบบนี้ด้วย 19-21 นะครับดาวโชคลาภเข้าสู่ภพอริก็เป็นช่วงที่โชคลาภมักจะไม่ค่อยมีอาจจะโดนขัดโดนปัดไปต่างๆนะครับยกเว้นว่าในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับการประกวดการแข่งขันการต่อสู้เนี่ยถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะทำเรื่องพวกนี้ได้ดีเพราะว่าอริมันหมายถึงการต่อสู้การมีศัตรูการแข่งขันก็ได้ ช่วง 21-23 นะครับดาวโชคลาภก็เข้ามาอยู่ในเรื่องของคู่ครองเรื่องของความรักนะครับมาอยู่ร่วมกับดาวอังคารนะครับซึ่งดาวอังคารมาจากเรื่องของสหัชชะการเดินทางแล้วก็เรื่องของมรณะในที่ไกลๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่คุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ไกลๆกับคนรักของคุณนะครับหรือคุณอาจจะได้ของขวัญของรางวัลที่เป็นของเก่าๆอะไรจากคนรักของคุณก็ได้นะครับและ 24-26 นะครับดาวโชคลาภเข้าสู่ในภพมรณะนะครับก็เป็นช่วงที่โชคลาภก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับยกเว้นว่าคุณจะได้โชคลาภที่มันเกิดจากความเสียหายอะไรต่างๆนะครับอาจจะต้องมีการเสียหายเกิดขึ้นถึงจะมีเรื่องของโชคลาภที่เกิดขึ้นมาได้ และช่วง 26-28 นะครับดาวโชคลาภก็มาอยู่ในภพสุภะนะครับก็จะเป็นช่วงที่คุณเองอาจจะมีโชคลาภนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งเรื่องของการได้รับเกียรติอะไรต่างๆได้รับรางวัลที่เป็นเกี่ยวกับการยกย่องอะไรต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่ทำเกี่ยวกับด้านที่มันการแข่งขันอย่างที่บอกว่าพวกนักกีฬาพวกนักประกวดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่าดาวราหูที่อยู่ร่วมกับดาวโชคลาภของคุณเนี่ยมันมาจากเรื่องของอริมันมาจากเรื่องของการแข่งขันการต่อสู้การแย่งชิงอะไรกันต่างๆนะครับถือว่าจะได้รับเกียรติอย่างดีในช่วงนี้นะครับและก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้เงินที่คุณเป็นเจ้าหนี้อยู่นะครับอาจจะได้คืนมาบางส่วนนะครับเพราะว่าดาวจันทร์ที่อยู่ในจุดนี้นะครับเขามีความเข้มแข็งมากเขาได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับส่วนดาวราหูที่อยู่ร่วมด้วยเนี่ยเขาได้ตำแหน่งนิดเพราะฉะนั้นคุณจะมีโชคลาภที่ดีมากนะครับแต่ว่าในเรื่องของหนี้สินที่ได้คืนกลับมาเนี่ยก็อาจจะเป็นเล็กน้อยเพราะว่าดาวมันเป็นนิดนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ได้มาในช่วงนี้และช่วง 29-31 นะครับดาวโชคลาภก็มาอยู่ในเรื่องของการงานอีกครั้งหนึ่งก็เป็นช่วงปลายปีนะครับที่ตัวตนของคุณเนี่ยก็ได้มาเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆพอดีนะครับถือว่าโชคลาภทางด้านการงานในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่คุณจะได้เข้าไปร่วมกับโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆที่มันก่อให้เกิดความท้าทายหรือว่าอะไรใหม่ๆนะครับที่จะได้รับเข้ามาซึ่งนี่ก็คือลักษณะโชคลาภแบบละเอียดของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในแบบสไตล์ของ Ooh Chatuchak ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ